คุณพ่อคุณแม่นะคะเพื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้มี
วัฒนธรรมเป็นศิลปะวัฒนธรรม
มีพิธีที่สง่าและก็ศักดิ์สิทธิ์ดังเช่น
ก็ ดีใจก็ไม่ได้เป็น เป็นคนเมืองแต่ว่ามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยก็เห็นว่า
พิธีบวชคุณพ่อทั้งสี่องค์นะคะ
บรรดาพี่น้องชาวเขาพี่น้องชนเผ่าต่างๆเนี่ยเป็น เป็นพระพรอีกแบบหนึ่งทำให้เข้าใจ ชนเผ่าชาวยิวมากขึ้นว่าพระก็อวยพรไม่ใช่เฉพาะชาวยิวแล้วก็ชาวเขาแต่ละเผ่าที่อยู่ทางพวกเราทางบ้านนี้เนี่ยก็มีภูมิปัญญาท้องถิ่นมีคำของนักปราชญ์แล้วก็มีแนวปฏิบัติที่ น่าน่าสนใจ นะครับอย่าอายที่จะเป็นพี่น้องชนเผ่าขอให้รักษาวัฒนธรรม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจสังคมปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นพรที่ทำงานด้วยนะ
ครับ ครับผมครับครับ
สวัสดีครับ
ลิจมัวนั้นไปอยู่
วันนี้ผมก็อยู่ในงานของ
ติดต่อเลย อยู่มาเลเซียจะพ้นและจ้างหนังเลี้ยงหล่อแน่ๆว่าจะช่วย
งานบวชสังฆานุกรนะฮะ วัดพระหฤทัยเชียงใหม่นะครับ ต้องใช้ผ้าแมสนะฮะอยู่ในช่วงโควิดนะครับ ก็เลยต้องมีการ save ตัวหน่อยหนึ่งนะฮะในงานพิธีบวชสังฆานุกรนะฮะนะครับ พระสงฆ์สี่องค์นะฮะ
ท่ามกลางความมืดมนบนแผ่นดินนี้ บางครั้งสุขี ก็เพียงชั่วคราว เพราะทุกสิ่งไม่จริงจีรังไม่ยั่งยืนยาว แม้ดวงดาวพร่างพราวยังหล่นจากฟ้า มีเพียงพระองค์ผู้เดียวทรงอยู่เป็นนิจนิรันดร์ ประทานความรักมนุษย์ทุกชีวา แต่ลูกอ่อนแอแท้จริง จึงผิดต่อองค์เรื่อยมา ลูกภาวนา ด้วยใจสำนึกร้อนรน ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร ถึงจะสุขใจ หรือกลายอับจน ขอเพียงให้เป็นตามน้ำพระทัยพระผู้เบื้องบน ถึงต้องผจญ ทุกทนกายใจชอกช้ำ ทุกเวลาทุกคราทุกยามร่ำไป โปรดให้น้ำพระทัยของพระองค์ทรงธรรม โปรดเปลี่ยนใจนี้และทรงชี้นำ ทุกการ กระทำเป็นไปตามน้ำพระทัย มีเพียงพระองค์ผู้เดียวทรงอยู่เป็นนิจนิรันดร์ ประทานความรักมนุษย์ทุกชีวา แต่ลูกอ่อนแอแท้จริง จึงผิดต่อองค์เรื่อยมา ลูกภาวนา ด้วยใจสำนึกร้อนรน ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร ถึงจะสุขใจ หรือกลายอับจน ขอเพียงให้เป็นตามน้ำพระทัยพระผู้เบื้องบน ถึงต้องผจญ ทุกทนกายใจชอกช้ำ ทุกเวลาทุกคราทุกยามร่ำไป โปรดให้น้ำพระทัยของพระองค์ทรงธรรม โปรดเปลี่ยนใจนี้และทรงชี้นำ ทุกการกระทำเป็นไปตามน้ำพระทั
พระองค์ทรงแผ่ขยายพลังจิตของโอโซน ผ่านความคิดอ่านของ
ย
ให้ใช้เป็นผู้ช่วยเหลือ
โปรดเปลี่ยนใจนี
ให้ปกครองประชาก้รของพระองค์ได้ง่ายยิ่งขึ้น
และทรงชี้นำ
ยิ่งกว่านั้นพระองค์ยังประทานพระพรอุดมสมบูรณ์ของอาโรน
ทุกการกระทำเป็นไปตามน้ำพระทัย
แก่บรรดาบุตรของ และพิธีบวชพระสงฆ์จะจบที่พระสังฆราชสวมกรอบพระสงฆ์ เพื่อเป็นเครื่องหมายว่าบัดนี้พระสงฆ์ใหม่
ทุกคนก็ใช้ผ้าแมสกันทั้งนั้นนะ save ป้องกันตัวครับอยู่ในช่วงโควิดระบาดนะฮะ พิธีบวชก็ยังดำเนินการต่อไปนะครับคาดว่าเราเราสักครึ่งชั่วโมงนะฮะก็จะเสร็จแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นงานพิธีบวชสังฆานุกรนะฮะพระสงฆ์สี่องค์นะครับ ที่อาสนวิหารพระหฤทัยเชียงใหม่นะครับ ตามไปดูเลยครับ
พระเจ้าโปรดคุ้มครองอวยพรเป็นที่รอคอยนะ
ส่วนพระสงฆ์ มาแต่งตัวที่ห้องพิธี ได้ถ่ายรูปก่อนนะครับ หลังจากบรรดาสังฆานุกรและเพื่อนร่วมรุ่นได้ถ่ายแล้ว พระสงฆ์ใหม่ครับขอ
ว้าว ในส่วนของวันนี้นะฮะพิธีบวชสังฆานุกรพระสงฆ์สี่องค์ที่อาสนวิหารพระฤทัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นะครับและสำหรับโต๊ะ ของ พระสงฆ์ใหม่ นะครับเราก็มีป้ายนะครับที่จัดเตรียมเอาไว้
ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
นะครับ สักครู่หนึ่งก็คงจะมีการนำครับมาที่โต๊ะดังกล่าวนะครับสำหรับโต๊ะกลาง
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่พักรับประทานอาหารด้วยกันนะฮะ
จะมีเจ้าหน้าที่นั่งรับบริจาคอยู่ของเราที่เชียงราย แล้วก็สำหรับน้องๆผู้คุณพ่อคุณแม่นะคะเพื่อว่าเรา
พัฒนาศิลปะวัฒนธรรม เกี่ยวกับ
เราจะได้มี มีพิธีที่สง่าและก็ศักดิ์สิทธิ์ดังเช่น
พวกเขาก็ดีใจพ่อไม่ได้เป็น เป็นคนเมืองแต่ว่ามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยก็เห็นว่า
พิธีบวชคุณพ่อทั้งสี่องค์นะคะ
บรรดาพี่น้องชาวเขาพี่น้องชนเผ่าต่างๆเนี่ยเป็น เป็นพระพรอีกแบบหนึ่งทำให้เข้าใจ ชนเผ่าชาวยิวมากขึ้นว่าพระผู้อวยพรไม่ใช่เฉพาะชาวยิว แล้วก็ชาวเขาแต่ละเผ่าที่อยู่นะครับพวกเราทางบ้านนี้เนี่ยก็มีภูมิปัญญาท้องถิ่นมีคำของนักปราชญ์แล้วก็มีแนวปฏิบัติที่ น่าน่าสนใจ นะครับอย่าอายที่จะเป็นพี่น้องชนเผ่าขอให้รักษาวัฒนธรรมแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจสังคมปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ ขอให้พรที่ทำงานด้วย ครับผมครับครับ
วันนี้คนมาร่วมงานกันคับคั่งเลยนะฮะเยอะมากเลยทางนู้นคนเยอะมาก
ในวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติแก่โรงเรียนพระหฤทัยที่วัดสโน
ก็ขอจากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในงานโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ตามน้ำพระทัยพระผู้เบื้องบน ถึงต้องผจญ ทุกทนกายใจชอกช้ำทุกเวลา